ますのでご注意ください。車内にお取りくださいまして、すべての車両禁煙となっております。ご協力お願いします。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับจุ๊กกุ่ยพาเที่ยวนะครับ
では、お次の乗り換えまして、
วันนี้ episode ที่
次は茨城に
65 นะครับ เรายังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมนั่งรถไฟนะครับ ออกจากโตเกียวนะครับ ไปที่สถานีโทโระครับผม เป้าหมายของเราคือสถานีโทโระนั่นเอง แน่นอนว่าวันนี้เนี่ย เราออกต่างจังหวัดมาทำไมใช่ไหมครับ เราไปร้านมือสองแน่นอนครับ วันนี้เนี่ยเราจะพากันไปเยี่ยมชมอย่างหนำใจเลย ทั้งเกมของเล่น Tamiya โมเดล figure ไปชมกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่เองครับผม นี่ครับ ในตู้แรกของเรานะครับ เกมเพียบเลยนะครับ Blockman เต่านินจานะครับ Dragon Quest ภาค1ภาค2ภาค3ภาค4นะครับ เกม Famicom นี่ฮะมีเกมบอยชินจังด้วย น่ารักมากๆน่ารักมากๆ ราคาก็ค่อนข้างสูงกว่าปีอื่นๆ ปีก่อนๆเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าทำไม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ย เยนอ่ะมันประมาณ 0.25 นะครับ มันก็เลย ค่าเยนอ่ะมันต่ำเขาก็เลยขึ้นราคาขึ้นมานะครับนี่ฮะ เนี่ยครับดอทบอลเอ้ยไม่ใช่ฟุตบอล นะครับ เกมบอยฮะ ราคาก็สูงกว่าปีก่อนๆเยอะ มี Mario 6 Golden Coin ด้วย นะครับมีภาค2 Sega Saturn ยังพอหาได้อยู่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมมาแบบถูกมากแบบ100 เยน200 เยนเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ500 เยน600 เยนตอนนี้เกมที่ถูกๆอยู่ที่ประมาณ800 เยนนะครับ นี่ฮะ Dragon Quest 2 3แบบอยู่ด้านนอกนะครับไม่ได้อยู่ในตู้ก็สภาพก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ครับนี่มิกกี้เมาส์2มิกกี้เมาส์นะฮะสมัยก่อนพวกนี้ก็จะหายากไอ้นี่ครับนี่ มินิยงคุนะครับทามิย่านั่นเองอันนี้เซเลอร์มูนนะฮะ โดเรมอนเกมรถถังนะครับ Dragon Quest เพียบเลยครับนี่ Dragon Quest 6นะครับ Dragon Quest 5ครับมาสาขานี้ปุ๊บได้ Dragon Quest ครบ1 2 3 4 5 6เลยนะครับแล้วก็ภาค7ก็ไปดูที่ PlayStation 1ครับ ถัดมาอีกหนึ่งชั้นครับนี่ครับโอ้โห ปุโยปุโย2 Remix นะครับ Bomberman มาริโออันนี้อะไรฮะ แดคูล่า แฟรงเกนสไตน์หรือเปล่าชินจังครับผมนี่ชินจังของ Super Famicom มี2ภาค ภาค1ภาค2อันนี้ มังงะมือ2ครับนี่ รักโรคจิตนะครับอันนี้มี สะดุดรักยายแฟนเช่าก็มีนะครับ ดาบพิฆาตอสูรครับ My Hero Academia Moriarty ก็ลด 50% เหมือนกันนะครับ เพียบเลยเพียบเลย เยอะแยะต่างๆมากมายนะครับการ์ตูนมังงะมือสองจัดชุดจบนะครับ ฝั่งนี้ครับ Nintendo Switch เพียบเลยครับ PlayStation 5 นะครับนี่ฮะราคา 60,000 เยน บางอันก็ของใหม่บางอันก็มือสองครับนี่ฮะ Nintendo Switch เพียบเลย Nintendo Switch ราคา 34,000 เยนนะครับ นี่ PlayStation 5 นะครับ มีทั้งแบบแผ่นไม่ใส่แผ่นก็มีอันนี้ ตัวพิเศษ Final Fantasy Play 3นะครับเมื่อกี้ Wii U ครับ Nintendo Switch ก็ยังมีครับเพียบอยู่เพียบอยู่นะครับ เกมกด Game and Watch นะครับฝั่งนี้ครับทามิย่าของเรามาแล้วเพียบเลยนะครับเพียบเลย แมดบู ครับเยอะมาก ฝั่งนี้ก็เป็นกันพลาครับ ของเยอะแยะมากมายอันนี้ครับนี้ฮะ Broken G ตัวพิเศษนะครับ Black Metallic จัดไปจัดไปครับ ได้ของ Limited มาแล้ว ฝั่งนี้มีทั้งพวกกันพลานะครับพวก รถไฟเยอะแยะฝั่งนี้มีอีกครับนี่ฮะ Rising Age มาครับ Dash One Emperor มาครับ Metallic นะฮะ AR ยังหาได้อยู่ จิมมี่ฮะน่ารักมากเลย ด้านล่างครับนี่ Initial D ก็มาครับรถส่งเต้าหู้แต่นี้ไม่ใช่นะอันนี้ FC 3 SRX7 นะครับ เบอร์3เขามีเป็น10 10เบอร์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี10กว่าเบอร์นะครับ20เบอร์ได้ กันพลาครับฝั่งนี้ นี่ RX 78-2 ฝั่งนี้คือฝั่งประกอบแล้วนะครับเขาก็ขายเป็นมือสองใครขี้เกียจประกอบใหม่ฮะก็ จัดไปแบบประกอบแล้วก็ได้ นะครับคลิปนี้ถ่ายด้วย iPhone 15 Pro Max ครับผม นี่ครับได้ข่าวว่ากล่องสีกล่องสีเดียวแบบนี้จะเป็นตัว Limited ถ้าเขาผมเข้าใจไม่ผิดนะ นะครับ นี่มี HG นะครับ ต่อมาฮะมาอีกร้านหนึ่งนะครับเราขึ้นสถานีรถไฟครับ กลับจากโทโระนะครับ ไปลง Omiya ครับผมนี่ครับเราอยู่ที่สถานี Omiya นะครับ ฝั่งนี้ครับเดินไปทางมารุอินะครับ ข้างล่างฮะนี่มีวงดนตรีฮะเล่นดนตรีสดกันอยู่ กำลังแบบนี่ครับนี่พลังซูม5เท่าครับของ iPhone 15 Pro Max เราโผล่มาที่นี่ครับ ฟ้าบมาอีกแล้วเฮ้ย <laughs> ทำไม limited มันเยอะจังจัดไปให้หมดเลยครับ หยิบได้หยิบฮะนี่ฮะตัวปี 2013 เนี่ยยังมีขายอยู่นะครับ J ครับ ที่สาขานี้นะครับ ตัวหายากเพียบเลยครับที่นี่คือ Surugaya นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ทราบ อะไหล่ Tamiya มีเพียบเลยนะครับของเก่าของใหม่ นะครับของเก่าตัว limited ก็จะราคาสูงหน่อยมีรับซื้อด้วยครับป้ายข้างขวานี่คือราคารับซื้อ ฝั่งเกมหายากครับในตู้ครับนี่ฮะ Neo Geo King of Fighter 97 เหนื่อยๆครับแวะกงชาครับนี่ชาสตรอเบอรี่หอมหวานชื่นใจมากผมแวะดื่มแล้วแก้วเบ้อเริ่มเลยนะครับถัดมาครับฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นทางเดินสะพานลอยลอยฟ้านะครับตบท้ายด้วย Isomaru Suisan เหมือนเดิมฮะ กินมันปูฮะแล้วก็หอยย่าง นี่ครับหอยเชลล์ตัวเบ้อเริ่มเลย500 เยนครับถูกมากๆนะครับ100 กว่าบาทนะครับตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับแต่เราต้องมาย่างเองก็สนุกไปอีกแบบนะครับนี่ ร้าน Isomaru Suisan เนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลสดนะครับที่มีสาขา เยอะมากนะครับทั่วญี่ปุ่นเลยโดยเฉพาะที่โตเกียวเนี่ยมีแบบ เรียกได้ว่าทุกหัวมุมแข่งกับเซเว่นกันเลยทีเดียวนะครับมีร้านสาขาเยอะมากๆสาขาที่ผมกินตอนนี้น่าจะอยู่ตรง อิเคบุกุรุ อีสนะครับถ้าผมจำไม่ผิดสาขานี้ ซึ่งแค่อิเคบุกุโระเองเนี่ยมี Isomaru Suisan ประมาณ5หรือ6สาขาครับเยอะมาก นะครับเอาหอยเชลล์ฮะนี่ dip ลงไป ในมันปูครับผมเนี่ยคลุกเข้าไปคลุกเข้าไป หอมมากอร่อยมากสดเวอร์ครับผม มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะ ไม่อิ่มฮะจัดราเมงมาซัดต่อนะครับ ราเมงหอยตลับระหว่างนั้นก็ย่างปลาหมึกฮะรอไปด้วย เนี่ยครับ หอยตลับ จิ้มกับมันปูกินอร่อยมากนะครับปลาหมึกก็หอมมาก นะครับสั่งมากินะครับมากิโรนะครับสั่ง โทโร่มากินะครับแล้วก็เอาเนี่ยฮะหอยตลับมาย่างนี่ ฝาเปิดแล้วนะครับหอมเลยอันนี้หอยตัวใหญ่นะครับเมื่อกี้ในราเมงจะเป็นตัวเล็ก กินไม่สะใจสั่งหอยดะเป็นเปล่าๆมาย่างซะเลย นี่ตัดฝาออก เวลาย่างเราจะหยอดโชยุลงไปนิดหน่อยนะครับตัวโชยุเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวหอยเนี่ยมันมีรสชาติเข้มข้นขึ้นด้วยนะครับ แม้ว่ามันมาจากจะเค็มจากน้ำทะเลมาแล้วก็ตาม บางสาขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีพนักงานย่างให้ด้วยนะครับแต่ว่าณวันนี้ทำไปแล้วไง <laughs> นะครับไปจนทำเป็นแล้วก็เลยจัดการทำเองนี่ครับหั่นครึ่งเพื่อความเคี้ยวง่ายจะได้ไม่ติดคอนะครับ หอมอร่อยมากๆเนี่ยโหกลิ่นหอมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากนะครับ นี่ครับหอยอีกตัวหนึ่ง ตัดฝามาโอ้โห ยั่วน้ำลายดีจริงๆหิวมากเลยครับหิวมากๆ หอมขนาดนี้ใครจะอดใจไหวแล้วครับ นอกจากเมนูอาหารทะเลนะครับเขาก็ยังมีแบบข้าวหน้าต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับนี่ฮะหยดโชยุลงไป โชยุสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นขวดแบบแก้วแล้วนะเขาเป็นขวดพลาสติกแบบบีบเอานะครับถ้าไม่บีบโชยุจะไม่ออกมานะครับก็คือป้องกันการหกนั่นเองเป็น นวัตกรรมที่ดีมากๆนะครับ นะครับนี่คือบ่อ เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ <laughs> นะครับบ่อพักอาหารสดนะครับนี่ฮะหอยต่างๆหอยตลับหอยเชลล์หอยซาซาเอะหอยซาซาเอะก็คือหอยสังนะครับปลาต่างๆอันนี้คือแผนที่ของสาขานี้นะครับมีเนี่ยแค่มุมเนี้ยมี5สาขาเยอะแยะมากเลยครับ Grill ซีฟู้ด Isomaru บาร์บีคิวนะครับ คลิปถัดไปครับเราจะพากันไปออกต่างจังหวัดไกลกว่าเดิมอีกนะครับแถวโยโกฮาม่านะครับเพื่อนๆรอรับชมได้เลยสาขานี้เนี่ย เป็นสาขาที่ผมไปไกลมาก นะครับ อันนี้ต้องนั่งรถบัสไปด้วยระหว่างทางเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ ย่านชุมชนนะครับเป็นย่านบ้านต่างๆนะครับพอดีมีคนเดินผ่านมาครับเอากล้องลงนิดนึงนะครับจะได้ไม่รบกวนเขานะครับผิด PDPA ด้วยก็ก้มหน้านิดนึงนะครับ ถัดไปข้างหน้าครับนี่ฮะ Family Mart นะครับมีร้านพวกตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวก็จะมีร้านมอสเบอร์เกอร์ด้วย 7-Eleven ก็มีครับร้านปิ้งย่าง A5 ยากินิกุนะครับก็มีตามระหว่างทางมากมายนะครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมติดตาม episode ต่อไปนะครับจุ๊กกุ่ยพาเที่ยว episode ที่66นะครับ นี่ครับอันนี้คือเมกานิอิจิบะนะครับ <laughs> ร้านอะไรไม่รู้กัน มีศูนย์เยนนะครับ ข้างหน้าเป็นฮงดะนะครับฮงดะฮอนด้านั่นเองบ้านเราเรียกฮอนด้านะครับข้ามถนนไปฮะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับสไตล์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะไปนั่นกันครับนี่ฮะโอตาคาระมาร์เก็ต เจอกันนะครับตอนหน้าเต็มๆกับโอทาคาระมาร์เก็ตนะครับ ไปฮะข้ามถนนครับผม เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ youtube.com/jookkuichannel ครับ Facebook จุ๊กกุ่ย Hobby World ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับคลิปหน้าโอตาคาระมาร์เก็ตทามิยะเต็มๆครับ เจอกันครับ บ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยเนาะ นะครับ อากาศตอนนี้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับโอตาคาระมาร์เก็ตนะครับ เจอกัน episode ที่ 66 นะครับจุ๊กกุ่ยพาเที่ยว 66 เจอกันครับสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ